สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hok ค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับเหตุการณ์ภัยธรรมชาติสุดระทึกจากทั่วโลก วันที่ 19 สิงหาคม พศ 2568 ปากีสถานอ่วม เมื่อพายุฝนถล่มจนน้ำท่วมฉับพลันในเมืองการาจี หลังมรสุมโจมตีเมืองทำให้เกิดฝนตกหนักอย่างผิดปกติ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่ของเมือง น่าเศร้าเหลือเกินค่ะ ที่เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 7 ราย จากผลพวงที่เกิดจากน้ำท่วม ทั้งกำแพงบ้านพังถล่มและไฟฟ้าช็อต ถนนสายหลักจมบาดาล ทำให้การจราจรเป็นอัมพาต รถยนต์จำนวนมากจมอยู่ใต้น้ำ ทั้งนี้เหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงในปากีสถาน ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 400 รายแล้ว ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
भाईजान अब अखबार पढ़ लो, अब बहुत हो गई है ये मजाक मजाक एक तरफ हो गया।
วันเดียวกันเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันในเมืองเอเดน เมืองท่าสำคัญทางตอนใต้ของประเทศเยเมน เมื่อฝนตกหนักผิดปกติ ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ รถยนต์หลายคันถูกพัดหายไปกับสายน้ำ โครงสร้างพื้นฐานของเมืองเสียหายอย่างหนัก ราววันที่ 17-18 สิงหาคม พศ 2568 เมืองมุมไบ เมืองหลวงของรัฐมหาราษฏระของประเทศอินเดีย ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากฝนตกหนักต่อเนื่อง ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่ของเมือง โดยปริมาณน้ำฝนสูงถึง 300 มิลลิเมตรภายในวันเดียว เมืองกลายเป็นทะเลในฉับพลัน
उस वक्त स्विमिंग कर रही है outside the
का विजय।
และคืนวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2568 เกิดปรากฏการณ์ลูกไฟหรืออุกกาบาตพุ่งผ่านท้องฟ้าในหลายพื้นที่ทางตอนใต้และทางตะวันตกของประเทศญี่ปุ่น ประชาชนในหลายเมืองของญี่ปุ่นสามารถมองเห็นแสงสว่างจ้าได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในภูมิภาคคิวชูและชิโกกุ นี่คือภาพจากสนามบินฟุกุโอกะ ที่แสดงให้เห็นถึงแสงสว่างวาบจากอุกกาบาตที่เปลี่ยนคืนอันมืดมิดให้สว่างไสวราวเวลากลางวัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลา 23 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ บางคนยังรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศอีกด้วย นักวิจัยของนาซาระบุว่า วัตถุดังกล่าวมีพลังงานเทียบเท่าระเบิด TNT ประมาณ 1.6 กิโลตัน และคาดว่าจะสลายตัวในชั้นบรรยากาศเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะคิวชู นี่เป็นเพียงอุกกาบาตขนาดเล็ก ไม่ใช่อุกกาบาตขนาดใหญ่ที่พุ่งชนล้างโลก ขอบพระคุณสำหรับทุกการรับชมค่ะ หากท่านผู้ชมที่รักทุกท่านต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่อง Hok สามารถร่วมสแกน QR Code หรือสนับสนุนผ่านเลขบัญชีที่แสดงอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ ทุกๆการสนับสนุนของท่านมีความหมายต่อช่องอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณคุณโกมิน คุณเกตแก้ว และคุณยานิสาเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนช่องอย่างดีเยี่ยม ขอให้ผู้อุปการะคุณทุกท่านได้คืนกลับไปเป็นหมื่นๆเท่าค่ะ ตลอดจนขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจและความเมตตาที่ทุกท่านได้มอบให้เสมอมาค่ะ ขอให้ความปรารถนาดีและน้ำใจที่ทุกท่านได้มอบให้ ย้อนกลับไปเป็นความสุข ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความปลอดภัยในทุกย่างก้าวของชีวิต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะอยู่เคียงข้างกันเช่นนี้ตลอดไปค่ะ โดยเฉพาะในยามที่ช่องประสบปัญหาใหญ่เช่นนี้ และที่สำคัญ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ